สวัสดีครับ ครัวหลังบ้านวันนี้ แก๋งผักปั๋งครับ เครื่องปรุงนะครับ มีผักปั๋งครับ มะเขือส้มครับ แก๋งใส่จิ๊นส้มนะครับ อันนี้เครื่องตำน้ำพริกนะครับ มีพริก มีกระเทียม หอมแดง อันนี้เผาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฮ้ากับกะปิครับ เดี๋ยวเราไปตำน้ำเครื่องกั๋นก่อนครับ มาครับ ตำน้ำพริกกั๋นก่อน ใส่พริกกับกระเทียมลงไปนะครับ ตำครับ ค่อยๆ ตำหื้อมันเข้ากั๋นนะครับ น้ำพริกแก๋งเฮาก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาไปแก๋งกั๋นเลยครับผม ไป มะเขือส้มก็ผ่ากึ่งนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ ตักน้ำพริกใส่ในหม้อแก๋งเลย น้ำล้างครกครับ ใส่หื้อหน้อย ครับ รอมันเดือดครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่จิ๊นส้มลงไปก่อนเลย เดี๋ยวรอมันเดือดก็ใส่ผักปั๋งลงไปนะครับ เดือดดีแล้วนะครับ ใส่ผักลงไปกับมะเขือส้มใส่ลงไปพร้อมกั๋นเลยครับ นี่ผักปั๋งเฮาล้างแล้วเด็ดแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ กำนี้ก็ปิดฝาหม้อไว้ครับ เดือดแล้ว ผักใก้สุกแล้วก็ปรุงรสนะครับ ใส่ผงชูรสลงไป จิ้มก่อนนะครับ เกลือฟั่งใส่เตื้อ เกี๊ยวใส่ฮ้ากับกะปิไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะเค็มครับ จิ้มผ่อก่อนเนาะครับเนาะ เติมน้ำปลาลงไปหน้อย ใส่มะนาวเพิ่มความเปรี้ยวลงไปหน้อยนะครับ แล้วก็ปิดไฟ ตักไปชิมได้เลย ครับ ฮ้อนๆ เลยครับ เหมาะครับ นึ่งครับ ครับ แก๋งผักปั๋งวันนี้ก็เต้าอี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปกิ๋นข้าวแล้ว ถ้าชอบก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามตวยนะครับ ครัวหลังบ้าน ปู่กะย่า Everywhere ขอบคุณครับ